จารย์คิดว่าจารย์จำเสียงนักเรียนใน Blue Archive ได้หมดไหม
โอ้สบายขั้นเทพโม้ก่อน
เอ้ย
เอ้ยกูบอกเลยว่าร้อง
มันจะมีคนโม้ไว้ก่อนไงนี่โม้ไว้ก่อนไง มันจะมีคนหน้าแตกอะไรไงอาจารย์เอง
กระต่ายออกไปอยู่ข้างนอกเงี้ย
อ้าว
ก็เลยต้องไปไล่จับมาอีกรอบ
ยินต้อนรับเยากะ พี่กิตพี่คิดว่าพี่จำเสียงแฟนตัวเองใน Blue Archive ได้ปะ
มิโคโตะมิสกะนะ
โอ้โหกูก็จำได้นั่นนะ
เอาไม่ใช่เหรอเอาเสียงซูบากินะจำได้
โอเคหนึ่ง สอง ไป ฟังนะ
ブルーアーカイブ
ใครครับ
ใครครับ
เสียงแบบนี้ผมว่าซี
ไม่ก็ซิลนะใครเดีย
ใครเดีย
บัวใครเดีย
ใครเดีย
ใครเดะว่าใคร
ไม่ใช่ปะ
เห็นไหมตอบคนแรก
ใครตอบคนแรกพี่ดิ
อันนี้โยชิมิ
アーカイブ
อันนี้โยชิมิ
โยชิมิ
โอเค
ให้โย
มันมีเวลาตอบ15 วินาทีนะทุกคนต้องรีบนะ
ブルーアーカイブ
อันนี้ใคร
อันนี้ขี้เกียจ
ขี้เกียว
ขี้เขียว
เก่งยังวะ
เอออีโตไอพี่กินนี่หว่าขี้เกียว
ブルーアーカイブ
โอ้ยชิซุโกะเสียงเนอร์ชิซุโกะเสียงเนอร์ชิซุโกะเสียงเนอร์
ไม่ใช่สายยาว
ไม่ใช่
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 ปิดจมูกมีพี่คน
ブルーアーカイブ
อันนี้ใคร
โอ้โห
ブルーアーカイブ
อาเรียครับ
อาคาริบอกว่าเออใช่ใช่
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ผมว่าเอผมว่าเอผมว่าเอ
ให้ซีไป
เอ้ยยังไง
ผมว่าเอ
อาคาริ
ไม่ตอบไม่ทัน
โอ้ยเฮียมีคนเดียว
เฮ้ยผมว่าเอ
มีคนเดียว
เออเอบอกว่าเอบอกว่าเอ
เมื่อกี้นะแต่เนี้ยซี
เอก็เฮียละ
เสียงมิกาก็โหดมากเลย
アーカイブ
ใครวะ
เฮ้ยห้องนอนนี้ต้องบีละ
ใช่เหรอ
เฮ้ยลุงโฮลุงโฮลุงโฮ
เฮ้ยแต่ลุงโฮเสียงไม่ใช่อย่างนี้ไม่หรอวะ
วนัสึ
กูปานไอ้เหี้ยดี
ブルーアーカイブ
อันนี้ใคร
โอ้โหจอมโวยวายมีไม่กี่คนหรอกบีบี
ไม่ใช่
ブルーアーカイブ
ไม่ใช่
ในรู้ใน
บีรู้ในรู้ไง
เออ
ブルーアーカイブ
เฮ้ยเคดิโน่
อย่าเด็ด
ฉลาดวะ
ブルーアーカイブ
โอ้ชัดเจนฮารุนะ
เอฮารุ
เชื่อผม
ฮารุนะ
เชื่อผมวาคาโมวาคาโม
ว่าเขาบอกว่าเหี้ยแล้วว่าเขาบอกเป็นเสียงหัวเราะไอ้สัตว์
ブルーアーカイブ
เอ้ยนี่ใครวะ
โอ้โห สาวแว่นมีไม่กี่คนหรอก
ใช่
ฮะ
บี
ไม่บีก็สี่ไม่บีก็สี่
ฮินาสึฮินาสึฮินาสึ
อ๋อ
ブルブルーアーカイブ
อันนี้แฟนจานแน่
ฮินาตะ
ฮินาตะ
เออแฟนจานเสียงไม่เซ็กซี่ขนาดนี้นะ
ฮินาตะ
ブルーアーカイブ
เป็นใครวะ
เฮ้ยไอริ
ไอริป่ะไอริ
ไอริไอริ
ไอริเหรอ
ใช่
ใช่
ブルーアーカイブ
โอ้ชัดเจน
ไอริอ่ะ
ไอริมึงลงหัวกระตอบหรือมึงลอกกันบ้านกัน
ブルーアーカイブ
โอ้โหอย่างนี้โมโมอี
ไม่ใช่
มิกะแน่นอนมิกะแน่นอนเนี่ยมิกะเนี่ยเชื่อผม
ใคร
เสียงใหญ่อย่างนี้เดี๋ยวละ
เฮ้ยมิกะไม่ใช่หรอ
มิกะเอ้าผมก็บอกอยู่ว่ามิกะ
เรียบร้อยมีคนหลงจริงๆอ่ะมีคนหลงเล่น
เรียบร้อยโดนเลย
กู จัดปื้มบอกแบบกูไม่ไว้มึงแน่ไอ้ลูกศิษย์คุณยก
คนหนึ่งปัดสัตว์คนหนึ่งปัดคนหนึ่งตอบจริงไม่รู้ว่าเอาตัวไหน
กูก็ตอบเป็นโนมิเฉยสัตว์
เห็นมันง่ายไงก็คือแบบเอ้ยคุณปอนต้องรู้แน่ก็ปั่นไปเลย
ปั่นแล้วเหี้ยอะไรแล้วผมเล่นเสียงเกาหลีไม่ใช่เหรอ
เล่นขนาดไว้ก่อนไง
นี่
ไฟหน้าใหญ่เอาคนไฟหน้าใหญ่ก่อน
ブルーアーカイブ
นางงี้จัง
โอ้โห
เฮ้ยเอาใหม่
ง่ายๆเลยอันเนี้ย
ブルーアーカイブ
อาโกอาโกอาโก
อาโก
ブルーアーカイブ
โอ้โหง่าย
อุ้ย
เลยนะ
นิชินี้นิกานี้
พี่กินตอบได้เลยอ่ะคิดเอา
เออ
ง่ายง่าย
สั่งแม่กูตอบเลย
เรียบร้อยมีคนผิด
สั่งแม่กูตอบเลยกูไม่สน
นะฮะ
เราจะปั่นกันทำไมเนี่ย ไม่มี
โอเคโอเคจริงจังจริงจังจังละ
จริงจังแล้วจริงจังแล้ว
ลืมปอกมัน
มีคนตอบคารินเหมือนกูด้วย มีคนตอบเซนะด้วย
ブルー
โอ้อันนี้ตอบง่ายมากครับโคโยกิยอมยอมยอม
เฮ้ยเราจริงจังไม่ใช่เหรอวะ
เลซ่า
ฟังจากเสียงแล้วน่าจะเป็น
เลซ่า
เออจริงจังก็เฮีย
アーカイブ
อันนี้ซูคุโยะ
อันนี้ซูคุโยะเฮ้ยฮิบิกิวะท่าน
เอ้ย
อย่าปั่น
ซูคุโยะฮิบิกินี่แหละ
มีคนปั่น
เออเอาเร็วเร็วเร็วตอบเร็ว
ฟังจากเสียงแล้วไฟหน้าน่าจะ
เฮ้ย กี่หายเนี่ย
ブルーアーカイブ
อันนี้กูให้มึงเลือกเลย
โอ้โห
เฮ้ยชิกุเระได้เปล่า
สี่
อุ้ยว่าโยริ
สองไอ้สัตว์
เอาเร็ว
เอาไอ้เหี้ยเลือกไม่ทัน
ブルーアーカイブ
มันมี15วิเราจะปั่นกันทำไมเนี่ย
ซูซูมิ
ブルーアーカイブ
ซูซูเมะเชื่อผมซูซูเมะ
หรือเปล่า
ブル
<laughs>
ーアーカイブ
โมเอะ
โมเอะ
อันนี้ชัดเจน
โมเอะโมเอะโมเอะ
เฮ้ยสายะเอา
สายะก็เฮียแล้ว
ブルーアーカイブ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ชัดเจน
อย่างนี้
คาโฮ
อย่างนี้ครับ
คาโฮ
คาโฮ
หนักแน่น
โกะเลย
คาโฮไม่คารูเฮ้ยมินเน่ผมบอกอยู่ว่ามินเน่
ไม่ได้เหี้ยอะไรเมื่อกี้มึงพูดคาโฮอยู่ไอ้สัตว์เดี๋ยวก็สอบฟันเลย
เรียบร้อย
สองจิตสองใจ
หนอนติดหนอนใจด้วยมึงอะไม่ใช่สองจิตสองใจอย่างเดียวมึงจะปั่นกูทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวมึงช่วยกันหน่อย
ง่ายไป
โอ้โห
โอ้โหมิก้า
มิก้า
ไปไหนก็ไป
ブルーアーカイブ。ブルーアーカイブ。
เซริกะ
มุสกิ
เฮ้ยอันนี้มุสกิ
มุสกิ
ทำไมทำอย่างเงี้ยทำไมทำอย่างเงี้ย
มุสกินี่ไงมุสกินี่ไง
นี่ไงมุสกิแก
เซริกล้วยอะสรุป
กูก็บอกอยู่ว่าเซริกะมึงจะตอบมุสกิทำควยอะไร
บอกว่าเซริกะ
ผมชมแล้วมันอยู่ดีสองคนก็ต่อเฉยเลยอะ
ช่วยฟังกูนะมึงช่วยตอบดีๆจะคอนเทนต์ไปไหน
พยายามจะพยายามจะพยายาม
พยายามมานะถึงเวลา
กูรู้แน่นอนว่ากูเล่น Among Us กับพวกเคียนี่ไม่ได้ ไป
ブルーアーカイ
ตอบกันเองนะ
โอ้
เดสโนด้วย
ブルーアーカイブです
นนโตมินนโตมิ
เดสโนเดสโนด้วย
นโตมินโตมิ
ブルーアーカイブ。
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ต้องให้คุณปอนตอบแล้วอันนี้ต้อง
อะไรนะคุณปอนตอบ
ใช่เหรอ
กูไม่รู้
อันนี้ไม่ได้อ่านเลยเนี่ย
ไม่รู้
บอกแล้วว่าใช่เหรอ
ไม่รู้เห็นเมียสำคัญกว่า
โอ้เมียออกมาไม่ได้เลยเย่
เย่ชวันเลยชอยเมียโผล่เรื่องเมีย
เห็นเมียสำคัญกว่าแต่ช้อยยังฟังไม่ทันเลย
จำเสียงเมียไม่ได้จบแล้วจบแล้ว
ไม่ต้องเข้าบ้าน
ไปเมียตบแน่
ไอสัตว์กูไม่ไลฟ์แล้วกูปิดไลฟ์เลยไอ้คุยตอนนี้กูหัวเราจนหน้ากูแดงหมดแล้ว
กาวค้างแล้ว
มาต่อ
ブルーアーカイブ。
โอ้โห Blue Archive
ตาเขียง
ดูจากไฟหน้าแล้วน่าจะฮานาโกะแล้วนะ
เฮ้ยว่าสกุลโก
เอ้ย
ฮานาโกะ
สีก็ดีอ่ะคุณปอแล้วดิเอาเลย
สี
ถูก
ブルーアーカイブ。
โอ้
อันนี้อิซุมิ
มันไม่ได้ไฟหน้าคนเดียวซะด้วยดิ
อันนี้อิซุมิ
ไอ้เหี้ยเราไฟหน้าเบิ่มทั้งสี่คน
โนโนมิอ่ะผมว่าอิซุมิ
ไม่ใช่
อิซุมิ
เซนะอะไรวะเนี่ยเซนะมาจากไหน
เซนะบอกอันเนี้ยเซนะเนี่ย
อันนี้เซนะ
ブルーアーカイブ。
อุ้ยเมียโก้เลย
มิยาโก้ ผมเองนั่นแหละเห็นไหมมาชิโร่ผมเอง
มาชิโร่เดี๋ยวมาชิโร่
ต่อยแม่งไอ้สัตว์
เอมี่เปล่า
มาชิโร่เฮียอะไรเอมี่
เอ้ยไม่ใช่ผม
แม่งแข่งกันปั่นไอ้
ฟังเสียงแล้วเหมือนเอมี่
เอมี่ฟูคาดะ
ฟังกูนะ
พี่กิจชอบพี่กิจชอบ
เดี๋ยว ฟังกูก่อนกูว่ามีรอบสอง แน่ๆ
มียังทั้งคืนนะดูทรงแล้วน่าจะยันเช้า
เอาไปข้อต่อไปไอสัตว์เอ้ยไม่มีเสียงแล้ว
ブルーアーカイブ
อุ้ยโคโคน่า
ยูสึป่ะ
โคโคน่า
เอาพวกมึงตอบกันเองเลย
เฮ้ยเขาบอกแล้วนะโคโคน่าบอกไป
โคฮารุไป
กดไม่ทัน
ブルーアーカイブ
ซาโอริ
เกาหลีอะไรมีสกี้ ขนาดนี้
ใจด่วนเลยใจร้อน
เลย
ไม่ได้ปั่นเนี่ย ผมไม่ได้
ปั่นอันนี้ตอบเลือกเองเลยแบบตั้งใจซาโอริมาก
เราเจาะจงไง
ชอบสาวเมตรสาวเมตรเลือก
ไหนง่ายผมจะปั่นไงไหนยากอาจจะช่วย
มีสกิกับเมสนะแต่เขาเปิดเมสลงมาเฉยๆเปล่า
โอ้ยจะได้ชิโร่โกะนะเห็นเนี่ย
ไม่ใช่
แต่มีชิโร่โกะ
ไม่ใช่ แฟนผมไม่ใช่อย่างนี้ขนาดกูยังจำไม่ได้เลยคนอื่นจะมาจำได้ยังไง
โอ้ แฟนคุณปออาจจะเจ็บคอเสียง
กลับบ้านไปเจอกันอีกอะ
นี่อะไรวะ
ไป
ブルーアーカイ
เฮ้ย
โอ้นี่
เฮ้ย
เนี่ย
โอ้ยอายาเนะ
เนี่ย
เอาตอบกันเองตอบกันเอง ชาวแชทเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 เชื่อผมอีฟูมิไดสกิไดสกิ
ฟูมิ
ブルーアーカイブ
เอาอาซุสะ
ภาพเลยมัน
สะไปเลย
เฉลยไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
เฉลยไปแล้ว
เอามันบักเฉลย
เฮ้ย
ชุน
ブルーアーカイブ
ไม่ใช่โน
ชุน
ไม่ใช่ชุนด้วย
คาเนะแล้วกันนะ
ไม่ใช่ชุนอาคาเนะ
เชี่ยสี่คนสี่ปากตอบคนละข้อ
เอาดิ อาคาเนะอาคาเนะเอาเร็ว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 
ปั่น
ブルーアーカイブ
อันนี้นะวะขโม
เฮ้ยนี่วาคาโมะอันนี้วาคาโมะ
ブルーアーカイブ
เฮ้ยอันนี้ใครวะ
อ๋อมีนะ
ใช่มีนะคารินไม่ใช่เหรอ
คาริน
โอคาริน
นิชินีนิเกนี
ไม่เห็นยากเลยมีพวกไก่อ่อน
โทษนะอาจารย์โทษผมขอโทษนะอาจารย์รู้ว่าเก่งแต่ปั่นทำเหี้ยอะไร ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไม่ได้ละไม่ได้ละต้องโดนดูหมิ่นละ
ไอ้เหี้ย หมดความน่าศรัทธาเข้าไปในตัวเลยเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวมันนี่ไงเดี๋ยวง่ายกันไป
เดี๋ยวพาไปเล่นโหมด hard เลย
ชาวแชทบอกกูอยากแย่งอยากเข้าไปแย่งต่อเลยวะ
เมื่อกี้จันพูดคารินนะจันไม่ใช่ปั่นนะ
จานพูดตอนเวลาเหลือไม่กี่วิ
ブルーアーカイ
โอ้โห
โอ้นมนมเลยอะ นม
นม
บึ้งบึ้งเลยบึ้ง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 เลย ใช่ใช่
นมนมเลยอะ
ใช่ใช่
เห็นไหมเขาไม่เชื่อใจเราเลย
ブルーアーカイブ
เฮ้ยใครวะ
อันนี้รู้สึก
ブルーアーカイブ
เออใช่
เสียงสั่นอะเสียงสั่นคนเสียง
น้อง นี่ไงไอ้น้องคนนกนี่นกอะนกอะนกหัวแดง
นกคนเอง
มันดงมันนกอะไรเหรอ
เอาจบแล้วเหรอ
จบดีพากันมึงพากูตอบมั่วซั่ว คุย
เราขึ้น top 10 ไหมเราขึ้น top 10 ไหม
เออเราติดหนึ่งติดหนึ่งไหมติดหนึ่งไหมอันดับ
มึงจะเอาอะไรกับ top 10 มึงดูเขาตอบได้เกือบเต็มกันหมด เมื่อกี้กูผิดกี่ข้อ กูผิดเป็นร้อย
ไม่ถึง
ไอ้สัตว์
ไม่มีอยู่40 ข้อ
ให้กูตอบ40ข้อกูผิด101